Google Bard แปลงร่างเป็น Gemini มาเรียนรู้กันนะครับ วันนี้ก็บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พรัตผมสิริโชคขอเออมาลองกับเขาด้วยนะครับ อ่านข่าวจากหลาย ๆ ที่เขาบอกว่าตอนนี้ Google รวมหลาย ๆ บริการ เอ ไอ นะครับเอ่อเป็นปีกว่า ๆ ที่ผ่านมาที่ Google เปิดให้ได้ใช้งานตัว เอ ไอ ที่ชื่อว่า Google Bard หรือ Bard นะครับแต่ว่าพอเข้าปี สองพันยี่สิบสี่ ปีมังกรเนี่ย Google บอกว่าขอเปลี่ยนชื่อและรวมร่างบริการต่างๆ เป็นชื่อว่า เออเขาออกเสียงว่าไง G E M I N I เออฟังยูทูบเบอร์หลายที่อ่ะออกเสียงว่า Gemini อืม แต่มันก็ออกเสียง Gemini ก็ได้เนาะ Gemini แล้วกันครับ ผมออกเสียงผิดไปหลายครั้งแล้ว ซึ่งอของเดิมเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตคุณจะใช้เบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะครับอตอนนี้ผมอยู่บนระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ดอ่าใช้ เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับ พี พี เอ ตาทิปนะครับ ก็ขอใช้ ตัวช่วยทำให้คนตาบอดใช้งานระบบปฏิบัติการ
Desktop List off
Windows ได้ ผมขอเข้า Microsoft Edge
M Media Human M Media M Microsoft Edge สี่
อ่าคุณจะเข้า Google Chrome ก็ได้นะครับอ่ะ
Enter แท็บใหม่ส่วนบุคคล
นี่ครับ ผมอ้าว
Snap Assist แท็บใหม่ส่วนบุคคล
แล้วปกติเราจะเข้า bard dot google dot com เพื่อจะใช้ Google Bard ใช่ไหมครับ B A R D B A R D
ล็อก อ R D D บัต G O O G L E C O M M N
ก็คือ B Bravo A Alpha แล้วก็
Gemini Chat
R Romeo D Delta google com ก็คือเข้าใช้ตัว เอ ไอ นะครับของ Google ที่ชื่อว่า Google Bard แต่ตอนนี้ถ้าเราเข้าผ่าน ยู อาร์ แอล นี้ Enter ตึ้ง
เอ็นกำลังโหลดเพจ Gemini Chat ในการโหลดเสร็จสม
เขา เขาจะเข้าเปิดใช้งาน Gemini เลยทันที แล้วเขาก็บอกว่าต่อไปนี้เอ่อ Bard จะเปลี่ยนมาใช้งานเป็น Gemini นะครับ หรือ Gemini คือตาทิพย์อ่ะโอ้โหผมออกเสียงตามตาทิพย์เลย Gemini จริงๆ คือ Gemini นะครับ เนี่ย ซึ่งต่อไปไม่รู้ว่า Google เขาจะใช้ ยู อาร์ แอล นี้หรือเปล่านะครับ ในการเข้าคือ address นี้ก็คือ bard dot google dot com อ่ะเดี๋ยวผมขอปิดใหม่นะ อ่ะปิดแล้ว
โฟลเดอร์วิวไมโครดีพีซีหนึ่ง
ปึ๊บ อ่ะผมเข้า Microsoft Edge ใหม่
M M Media Human U ทู M Microsoft Enter แท็บใหม่ส่วนบุคคล
ซึ่งผมว่าเราเอาเป็นปัจจุบันกันก่อนเลยแล้วกัน ตอนนี้เราก็จะเข้าเป็น gemini dot google dot com แทนกันเลยนะครับ หรือถ้าใครยังทำ ยู อาร์ แอล เป็น bard dot google dot com ก็เข้าไปใช้งาน แต่จะเข้าไปที่เดียวกันคือไปที่ เอ ไอ ตัวใหม่ของ Google เลยก็คือ Gemini นะครับอ่ะวิธีการเข้าไปก็เปิดเบราว์เซอร์ของคุณขึ้นมา Edge หรือ Chrome และที่ช่อง Address Bar นะครับอ่า Alternate D หรือ Control L มาที่ Address Bar ด้านบนแล้วพิมพ์ Gemini สะกดนะครับ G Golf
Google Google
อ่า E Echo
Google E D com C
อ่า M Mike
M M
I India
I I
N November
N
I India
I I N
แล้วก็ google com นะครับ
Gemini Chat Helper Gemini จุด
นี่ครับ
dot
จุดอ่า Gemini จุด
Gemini Chat G G O O G L E C O M M N
G O O G L E จุด C O M อ่าก็
Gemini
google com คงไม่ต้องสะกดเนอะน่าจะได้เนอะก็เราพิมพ์ Gemini google Gemini Gemini google com นะครับ enter ตึ้ม
เป็นกำลังโหลดเพจ Gemini Chat การโหลดเสร็จสมบูรณ์
อ่า เขาก็จะบอกว่าเป็นแชทตัวใหม่ ซึ่งจะเป็นความสามารถ เอ ไอ ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นจากทาง Google ผมเองอาจจะการใช้งานเนี่ย ก็จะใช้เหมือนกับ Google Bard เหมือน ChatGPT เหมือนในส่วนของ Copilot อย่างนั้นแหละครับทำได้หลากหลาย ถ้าใครยังไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้ อย่าลืมลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชีของ Google นะครับ Gmail ให้เรียบร้อย ถ้าใครลงชื่อเข้าใช้ Bard เหมือนอที่เคยทำมาก่อน ก็จะลงชื่อเข้าใช้ได้ตามปกตินะครับ Auto Form Mode มาเลยเนี่ยอยู่ในช่อง
Input สำหรับข้อความ prompt Edit Focus
Input สำหรับข้อความ prompt นะครับผม ตรงนี้ก็สำหรับที่เราจะพิมพ์เลย คุณจะให้เขาวาดรูป หรือเขาจะให้เขาถามอะไรต่างๆ อย่างเช่น เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาต ผมจะแท็บมา
Clickable back
แล้วก็กดตัว B Bravo ไปหาปุ่มนี้
Microphone button ใช้ไมโครโฟน
อ่า microphone button นะครับ ถ้าพอผม space bar ไป ถ้ามีการเตือนว่าขออนุญาตเข้าถึง อย่าลืมกดไปอนุญาต แล้วเราก็จะให้พูดผ่านไมโครโฟนไปเลย หรือจะอยู่ที่ช่องเมื่อกี้ Input แล้วคุณก็พิมพ์เอาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีนี้ละกันไมโครโฟนกดฟัง space bar อ่ะ
หน้านี้กำลังเข้าถึงไม
เนี่ยอากาศตอนนี้อ่ะ
เจม Input สำหรับข้อความ prompt Edit Multi Line และอากาศตอนนี้
พี่ อ่านี่ครับ อ้าวเนี่ยอาจจะพิมพ์ผิดไป เนี่ยผมยังเจอกรณีนี้ไม่เหมือนกับ Bard เดิมนะ ของเดิมเนี่ยเรากดพูดไปเขาจะโฟกัสไปเลย แต่ว่าตอนเนี้ยเวลาเราพูดด้วยไมโครโฟนเขาเหมือนจะพิมพ์ด้วยเสียงให้เราเท่านั้นนะเนี่ยตอนนี้เขาพิมพ์คำว่าอะไรเนี่ยผม Control A นะ
ณอากาศตอนนี้สี่
อ่าเนี่ยอากาศตอนนี้เดี๋ยวผมลบก่อนนะ
โฮแอร์ณอากาศ delete นอหนู
อ่าเนี่ยครับ
delete
อ่าตอนนี้ก็เป็น
อากาศตอนนี้สี่โฮออ่าง
อ่า อ๋อเนี่ย
delete ออ่าง
อ่าตอนนี้เป็นอากาศตอน นี้
n blank
คือถ้าเราพูดพูดด้วยไมโครโฟนก็เหมือนกับการพิมพ์ด้วยเสียงนะผมว่าอย่างนั้นเลย แล้วผมก็กด enter ที่อากาศตอนนี้เหมือนเป็นการส่ง prompt อ่าเดี๋ยวนี้การใช้พวก เอ ไอ ต่างๆ เราเรียกว่าเป็นการส่ง prompt นะ enter ตึ้ง
Enter ป้อน prompt ที่นี่ Gemini กำลังพิมพ์
อ่า
Gemini ตอบแล้ว
นี่ครับ Gemini กำลังพิมพ์และ Gemini ตอบแล้วให้เรา escape ออกมาก่อน
Escape
แล้วก็กด H Shift H Hotel ย้อนกลับไปที่ heading ก่อนหน้า
อากาศตอนนี้ Heading Clickable Level สอง
เนี่ยครับเขาก็จะบอกอากาศตอนนี้ heading level สองนะครับ แล้วผมก็เลื่อนลงมาจริงๆ ก็มี text ตัวอักษร แต่ผมก็มันมีปุ่มนี้ด้วยเลื่อนลูกศรลงมา
Button แก้ไข
button แก้ไขเลื่อนลูกศรลงมา
Button collapse แสดงร่างคำตอบ
อ่าเนี่ยแสดงร่างคำตอบลูกศรลงมา
Button ฟัง
เนี่ยมีปุ่มฟัง แต่ถ้าเพื่อนๆเลื่อนลูกศรลงไปอีก ก็จะเป็นข้อความตัวอักษรที่ Gemini ส่งมาให้เรา ก็เหมือนกับการใช้ เอ ไอ หลาย ๆ ตัว แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เอ่อเป็นชื่อใหม่ความสามารถใหม่ในร่างของ Bard เดิม อ่ะเรากดที่ปุ่มฟัง Enter ตึ้ง
Enter กำลังดำเนินการ หยุดชั่วคราว
ณเวลาสิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีของวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาพอากาศในกรุงเทพมหานครมีดังนี้ อุณหภูมิ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ท้องฟ้า
อ่ะ
Enter
Enter ปุ๊บก็จะหยุดนะอยากให้มีเสียงนี้มาใช้งานเออเป็น Text to Speech ในมือถือเอ่อ Android ใช้ร่วมกับ Talkback จังเลยเนาะมันจะได้มีเสียงเพิ่มเติมจากเอ่อ Speech Recognition เอ่อเสียง Google อ่ะตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเสียงซะเราปวดหัวเลยเนี่ย
Enter หยุดชั่ว
ฟ้า แดดจัดเป็นส่วนใหญ่ ลม พัดจากทิศตะวันตกเฉียงใต้
เนี่ยลมพัดจากทิศตะวันตกเฉียงใต้เสียงเขาก็โอเคได้นะ
Enter
ถ้าใช้เป็น ที ที เอส ที่ใช้บนมือถือ Android เนาะอ่ะใครที่จะลองใช้ดูก็ลองไปใช้ผ่าน Google Chrome หรือจะผ่านในส่วนของ Microsoft Edge หรือ Brave เอ่อ Mozilla Firefox ก็ได้นะครับ ผมจะใช้ Windows สิบ Windows สิบเอ็ด ก็สามารถที่จะลองใช้งาน Gemini หรือ Bard ที่แปลงร่างเพิ่มความสามารถ เอ ไอ ใหม่จากทาง Google นะครับเขาบอกว่าเออจะมีแอปบน Android แต่เครื่องผมยังเสิร์ชไม่เจอ แล้วก็ถ้าใน iOS จะใช้ผ่านแอปพลิเคชัน Google นะครับผมไม่ได้ออกเป็นแอป Gemini โดยตรง แต่ว่าตอนนี้ก็มาสาธิตให้รู้ให้ทราบกันว่ามีความรู้ใหม่ๆ ว่าวันนี้ Google ได้ยกเครื่อง Google Bard เป็น Gemini แล้ว แล้วคนตาบอดเราก็สามารถใช้ร่วมกับ Screen Reader ได้ มีความรู้อะไรดีๆ ก็จะนำมาให้กับเพื่อนๆทันสถานการณ์นะครับ วันนี้บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ผมสีโชคนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมนะครับบอกต่อส่งต่อให้กับเพื่อนๆ รู้ว่ามีความรู้ดีๆอย่างนี้ หรือถ้าใครยังไม่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรา หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ก็ถ้ามีบัตรคนพิการโทรมาสมัครสมาชิกได้ฟรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนตาบอดและคนสายตาเลือนลางเนาะก็ ศูนย์ สอง สอง สี่ หก สาม แปด สาม ห้า ต่อ สามหนึ่งศูนย์ ในวันและวันทำการครับ วันนี้บริการหมอคอมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม